สวัสดีค่ะ วันนี้เลิกงานแล้วเนาะกลับบ้านกันนะคะพี่น้อง อากาศหนาวเหมือนเดิมลบสี่นะคะ ท้องฟ้าก็มืดเหมือนเดิมพี่น้อง ไม่รู้จะหิมะ ไม่รู้จะฝนพี่น้องเอ้ยฝนตก โอ้ยง่วงนอนง่วงนอน ปาร์ตี้ปาร์ตี้โอ้ไม่มีอารมณ์จะมีปาร์ตี้กับเขาหรอกพี่น้อง โรงเรียนเขามีปาร์ตี้สำหรับครูเนาะช่วยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง เขาช่วยกันดีเนาะเขาตกแต่งโน่นนี่นั่นทำไมไม่ไปล่ะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ สวัสดีค่ะ ก็มัวแต่ขับรถใจลอยก็เลยไม่ได้ดูโทรศัพท์ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ใครเนาะ คุณยายคุณยาย ขอบคุณค่ะคุณยาย ขับรถก็มัวแต่มองข้างหน้าแล้วก็ใจลอยนึกถึง งานปาร์ตี้คืนนี้ เขาก็ให้มาให้มาเราก็ไม่อยากจะมาหรอก เราก็แบบ เหนื่อยเนาะ เหนื่อยเราก็ไม่อยากจะ เหนื่อยไม่อยากจะมาขี้เกียจพักผ่อนที่จะปล่อยให้เขาสนุกกันไปเถอะ ง่วงนอนแต่หัวค่ำคุณยายเอ้ยคุณยาย แล้วก็ไม่อยากนอนด้วยนะเวลาง่วงหัวค่ำถ้านอนหัวค่ำตื่นตีหนึ่งตีสองเนี่ย ก็เบื่ออีกเนาะ ก็มีแต่กลับบ้านไปดื่มกาแฟกาแฟพักผ่อนไม่ได้อาบน้ำด้วยวันนี้ พอดีเขายุ่งกันก็เลยไม่อยากอาบน้ำ ขอบคุณคุณยายนะคะ ใส่ไปเจให้คุณยายบ้านหลังนี้ ติดไฟแดง อากาศก็ บวกเอ่อลบขึ้นขึ้นลงลงคุณยายไม่ค่อยสบายวันนี้รู้สึกมึนๆหัวยังไงไม่รู้ อากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตรงนี้ลบตรงโน้นต่ำตรงนี้สูง นี่พอมาเขตนี้เริ่มลบต่ำพออยู่ที่ทำงานลบสูง ลบสี่ลบห้า ขับรถง่วงนอนไม่ดีเลย ดูเมฆดำทึมเมื่อมเชื่อมเชื่อมเลยคุณยายเอ้ยดูเมฆฝนนะ เมฆฝนหรือหิมะก็ยังไม่รู้เลยดูคืนนี้เนาะ ดำเมื่อมลอยทึมึนทึนทึกโอ้ย เบรกกระทันหันก็จะเบรกไม่อยู่ โอ้ย โอ้ย ท้องฟ้านี่น่ากลัว สามโมงครึ่งวันนี้รถเยอะนะแสดงว่าพ่อแม่รับลูกเร็วมาก พ่อแม่มารับลูกเร็วเนาะ ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันนี้ เสียงพัดลมแอร์ร้อนมันดังเนาะ โอ้ยคุณยายง่วงง่วง โอ้ยขับรถง่วงนอนคุณยาย โอ้ อะไรกันนักกันหนาเนาะ <coughs> สองสามวันแล้วง่วงนอนเร็ว พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานก็พักผ่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานก็ตื่นตีห้านะคุณยาย ตื่นตีห้าไหมโอ้ยเนาะ นาฬิกาไม่ปลุกหรอกแต่ปวดท้องฉี่เข้าห้องน้ำ นาฬิกาเป้ง ตีห้าไหม ตาลืมพลองเลยนะ ไม่ลุกก็ไม่ได้ต้องลุกเข้าห้องน้ำ คันหน้าขับสามสิบ เขาให้ขับสี่สิบขับสามสิบเขาให้ขับห้าสิบขับเจ็ดสิบ แต่ละคนเนาะ คุณยายขำใช่ไหมง่วงนอนขับรถง่วงนอนไหม อุ้ยทำงาน หัวฟักหัวฟูพอขับรถก็ง่วงนอน พอตีห้านะวันหยุดตีห้าปิ้งตาลืมนะต้องลุกนะไม่ลุกก็ปวดท้องเข้าห้องน้ำปวดฉี่เนาะ เป็นอย่างนี้แหละทุกอาทิตย์ จะนอนแต่ตื่นสิบโมงกับเขาไม่เป็นหรอก เพราะคนมันเคยตื่นทำงานเนาะ โอ้ย โอ้ยเห็นไหมนะจะหลับ วันอาทิตย์เต็มที่ก็ตีห้าครึ่งหกโมงตื่น ไม่เคยได้นอนตื่น เก้าโมงสิบโมงเหมือนเขาเลยนะลูกเขานอนกันได้ยังไงเนาะ เวลาตื่นใช่ไหมคุณยาย แล้วแล้วช่วงง่วงนอนก็ไปง่วงไอตอนบ่ายโมงครึ่งนะ บ่ายโมงครึ่งประมาณสักทุ่มครึ่งสองทุ่มไทยนั่นแหละ คุณยายจะมานั่นแหละ จะง่วงนอน ตอนนั้นบางทีหลับไปเลยก็มีนะ โอ้ย พระจันทร์ยังไม่เต็มดวงครึ่งดวงแล้ว อีกไม่กี่วันก็คงจะพระจันทร์เต็มดวงอะ ช่วงนี้คนป่วยกันเยอะ ครูป่วยสิบคนวันนี้ที่โรงเรียนอะ ป่วยกันเยอะ เฉพาะวันนี้ป่วยสิบคน นู่นแหละเป็นอาทิตย์อาทิตย์กัน กว่าจะได้กลับมาทำงานเนาะ เราดีๆดีๆยังรู้สึกไม่สบายเลย เพราะเดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวมันลบสูง เดี๋ยวมันลบต่ำ เดี๋ยวมันหนาว เดี๋ยวมันนั่นไง เราก็ปรับสภาพร่างกายไม่ทันเนาะ ดูแต่คนนี้ ดูเขาวิ่งที่หัวล้านเด่งเลย เกงขาสั้นอีกต่างหากนะ ลบสองเนี่ย โอ้ยเนาะ พวกนี้ พวกนี้คงเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาจอดคุยกับคุณยายสักสองนาทีตรงนี้ เหมือนกันได้เวลาตื่นถึงจะนอนต่อก็ไม่หลับ บ่ายโมงครึ่งหลับอัตโนมัติเลยค่ะ คุณยายก็เป็น นั่นแหละช่วงคุณยายจะมานั่นแหละ บางวันบางครั้งนี่หลับ หลับก่อนคุณยายมาเลยนะวันหยุดอ่ะ วันเสาร์อ่ะ บางทีนั่งไม่ติดเลยต้องหลับอ่ะ เป็นทุกเสาร์เลยนะ แต่วันอาทิตย์ไม่เป็นนะ จะเป็นเฉพาะวันเสาร์ แล้วตื่นตีห้าตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยหกโมงเต็มที่หกโมง ตื่นมาก็จับโทรศัพท์ดูข่าวเนาะ ช่วงนี้ข่าวแอชายแดนเนาะ มันกำลังระอุอีก ก็ติดตามข่าวเนาะ เฮ้ยเนาะ ทำไมนอนตื่นสิบโมงเหมือนเขาไม่ได้สักทีเนาะ เขาเอามาทิ้งคุณยายเนี่ย ดูสูงเนี่ย เขาไปขนที่อื่นมาทิ้งนะเต็มไปหมดนะ สูงกว่าหัวเราอีก เท่ากับตึกชั้นหนึ่งแล้ว ขนจากที่อื่นมาทิ้ง สูงมาก เยอะ เดี๋ยวถ้าน้ำแข็งละลายนี่ก็แถวนี้ก็น้ำเออน้ำ แต่ตรงนี้ที่นี่เขามันต้นไม้เยอะมันดูดเร็วน้ำไม่มีขัง คุณยาย ก็ที่โรงเรียนเขามีปาร์ตี้กันไงเขามีปาร์ตี้แล้วก็ช่วยเขาจัดนู่นจัดนี่พวกครูพวกครูใหญ่ครูอะไรนี่ก็เขาช่วยกันคนละไม้ละมือไง คือว่าถ้าจัดแบบนี้มันจะประหยัดกว่าไปกินที่โรงแรมไง ถ้าเป็น ถ้าเป็นอาจารย์เก่านะเขาจะพาไปเลี้ยงโรงแรมในเมืองนะโรงแรม อ่าสามดาวเนาะ ทุกปีเขาจะพาไปกินอาหารโรงแรมเนาะ แต่พอมาครูใหญ่ครูนี่เพิ่ง ปีที่แล้วปีนี้เขาเลี้ยงในโรงเรียนจัดกันเอง ทำอาหารกันเองก็มีดนตรงดนตรีนะกำลังซ้อมกันตุ่มตำตุ่มตำมาสิมาสิมาสิขี้เกียจเราไม่ค่อยสบายก็ไม่ได้บอกเขาว่าตัวเองไม่ค่อยสบายเนาะเขาถามสบายดีไหมสบายดีโน่นนี่นั่น ก็เลยขี้เกียจ ปล่อยเขาเล่นกันเองเหอะเราก็ไม่ไหวละ เยอะคุณยายเยอะมากเต็มไปหมดเลยเนี่ย ปีนี้ถล่มทลายมากหิมะ มาแบบ เขตนี้จะลบแค่สองจุดห้าถ้าที่โรงเรียนลบสี่ลบห้า หนาวไม่เหมือนกัน แต่ละที่ โอ้ยคุณยายคุณยาย โอ้ ดูสิหาวนอนดูจากคนนี้ก็ใส่กางเกงขาสั้น หนาวจะตายโอ้ยพวกนี้โรคจิต โรคจิตคุณยาย คนอื่นเขาหนาวจะตายใส่กางเกงขาสั้นมาทิ้งขยะ ทำยังไง จริงมันก็สนุกอยู่นะถ้าถ้าไปมันก็สนุกแต่มันขี้เกียจเรามันเหนื่อยกับงานแล้วเนาะ พวกเขาเขาไม่ได้ทำงานเหนื่อยเหมือนเราเนาะพวกครูเขาสบายกับเราอีก เราเหนื่อยเพราะเราบริการเดินไปเดินมาเหนื่อย เขาก็นั่งอยู่แต่กับที่เนาะ ก็นั่นแหละทำไปงานคุณยายให้เขาพอใจเราก็พอใจเราเราก็ได้เงินเดือนดีเงินเดือนขึ้นปีหนึ่งปีหนึ่งก็ ก็ พอใจแล้วนะถ้าเราทำให้เขาไม่พอใจเราก็ไม่ได้เงินเดือนขึ้นเยอะ ก็ต้องยอมเหนื่อยเนาะ นี่ เขาเขียน เขาเขียนว่า พนักงานไม่ยิ้มไม่แย้มเลยทำงานเออระเหยลอยลมเขาว่ากันนะ ก็มีแต่เราแหละพูดอยู่คนเดียวแมบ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  ขอบคุณนะคะหกล้านดวงใจเนาะดูตะวันก็นี่รับรับดูเมฆเมฆนี่ไม่เข้าใจว่าเป็นเมฆหิมะเออเห็นเขาว่าหิมะมันจะมาอาทิตย์หน้าอีกคุณยายใช่เนี่ยดูมันตั้งเขารอแบบนี้แล้วนะตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้แล้วนะเมฆดำเนี่ย เขาว่าหิมะมันจะมาอาทิตย์หน้าเนี่ย มาอีกเยอะด้วยนะ มันมันมันคุณยายถ้าค่าค่าเงินบาทมันดีมันก็ได้เยอะแต่ถ้าค่าเงินบาทมันตกต่ำอย่างทุกวันเนี้ย มันก็ไม่ได้เยอะคุณยายมันอยู่ที่ค่าเงินบาท ถ้าเราคิดเป็นเงินบาทนะ ถ้าค่าเงินบาทมันขึ้นไปสี่บาทห้าสี่บาทกว่าสมัยก่อนมันห้าบาทเนาะ คนก็รวยกันจะตายเห็นไหมเขากู้เงินเขากู้เงินไปไปซื้อบ้านซื้ออะไรกันสมัยก่อนอะนะสมัยที่เงินมันถูกเนาะห้าบาทอะ อย่างสมัยนี้เป็นหนี้เป็นสินกันเพราะอะไรเพราะเงินมันเงินไทยมันแข็งตัวมันได้น้อยคุณยาย พวกเราอะ จ่ายเยอะเงินไทยมันได้น้อย มันก็ไม่ได้อะไรเลยแหละคุณยาย ก็มันขึ้นอยู่กับค่าเงินบาท นั่นแหละ สมัยก่อนนะโอ้ยเขาทำกันรวยกันจะตายก็มีเงินไปซื้อบ้านปลูกบ้านกันใหญ่ๆโตๆเพราะเพราะมันแลกได้เงินไทยเยอะไง เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว ก็ยังสงสัยอยู่ว่า คนที่ไปทำงานคนที่ไปทำธุรกิจหรือไปทำงานอยู่เขมรเนี่ย เงินเขมรมันถูกอย่างเงี้ย มันจะเอาเงินที่ไหนเยอะแยะส่งมาเมืองไทยยังงงๆอยู่เนี่ย นอกจากว่ามันใช้เงินบาทเนาะ ถ้ามันใช้เงินไทยน่ะโอเคมันใช่แต่ถ้ามันใช้เงินเรียวนะ ถ้ามันใช้เงินเรียวนี่มันไม่น่า ไม่น่าไม่น่ามีเงินเยอะหรอก แต่ถ้าใช้เป็นเงินบาทเนี่ยเงินบาทเงินดอลลาร์เนี่ย อาจจะได้เยอะอยู่ ทำธุรกิจที่เขมรไปทำงานเขมรน่ะถ้าใช้เงินบาทเนาะคุณยายเนาะว่าไหม ทีนี้เงินไทยเนี่ยเมื่อวานเมื่อเมื่อเช้านี่เห็นขึ้นมานิดนึงแล้ว แต่ยังเกือบเกือบสี่บาทแล้วแต่ยังไม่ถึงสามบาทสี่สิบสองมั้งเมื่อเช้านี่ดูเข้าไปโอนเงินให้พี่สาวค่าไฟ สามบาทสี่สิบสองเออก็ก็ยังดีเนาะ ขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว ถ้ามันสี่บาทนี่มันก็ยังลืมลืมตาอ้าปากได้นะคุณยาย ไปเที่ยวเมืองไทยมันก็สบายหน่อย ไม่รู้จะว่าไงนะคุณยาย ทีนี้พอเงินบาทมันมันขึ้นมานิดนึงเออมันก็ชื่นใจนิดนึงเนาะ แต่ทีนี้ ไอ้พวกไปอยู่เขมรเนี่ยถ้ามันใช้เงินไทยอ่ะมันก็โอเคอยู่หรอกแต่ถ้ามันใช้เงินเขมรน่ะมันไม่ได้ผุดได้เกิดหรอกเงินเขมรมันถูกใช่ไหมล่ะ แต่ส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเงินไทยมากกว่า ใช้จ่ายเป็นเงินไทยมากกว่าที่เขมรน่ะนะ <coughs> ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้หรอกมันจะไปทำธุรกิจไม่ได้อย่างสมมติว่าถ้าคุณไปเปิดร้าน อ่า ไปเปิดร้านทำผมอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช้เงินไทยอยู่ไม่ได้หรอกที่เขมรเนาะ มันจะไปผุดไปเกิดได้ไงเงินเรียว แลกได้น้อยจะตาย นอกจากไปทำแล้วก็ทำใช้จ่ายเป็นเงินไทยเอา ไม่เห็นแล้วมันประกาศให้เลิกใช้เงินไทยที่เขมร ส่วนใหญ่จะใช้เงินไทยกันทั้งนั้นแหละ เนาะ โอเคคุณยายไม่รบกวนแล้วคุยแค่นี้แหละเริ่มหิวกาแฟแล้วจะหลับอีกแล้ว ฝันดีค่ะคุณยายฝันดีสามท่านค่ะบ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ บ๊ายบาย